สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือจะเป็น iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Pro นะครับ คลิปนี้สรุปรายละเอียดของโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นโปรในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้ เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นกันนะครับ ว่าล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่สำหรับ iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Pro ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ ถ้าท่านอยากจะได้คูปองส่วนลดก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วท่านเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ คูปองส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่าง ท่านสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย อาจจะลดให้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำลองกดเข้าไปเช็คคูปองส่วนลดก่อนได้ ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ก็เลือกได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าถ้าเราอยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนสูงสุด สิบ เดือนนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสีมี สี่ สี ความจุมี สอง ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ดูต่อกันที่ร้านที่สอง ร้านนี้เป็น iPhone 16 Pro นะครับ ขายโดยทาง Apple โดยตรงเหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน สำหรับสีมี สี่ สีนะครับ ความจุมี สี่ ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone สิบหก Pro ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ราคาพิเศษ อยากจะได้คูปองนะครับ แนะนำให้มาสั่งผ่าน Lazada ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ถ้ากดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีก อาจจะเหลือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุก็มี สาม ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ถ้าเป็นรุ่นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone สิบหก Pro จากแอป Shopee นะครับ ก็เป็นร้านนี้เลยนะครับ ขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Shopee Mall นะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือน หรือว่าผ่อน สี่ ปีนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสามสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูคูปองส่วนลดไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ซึ่งลิงก์ของ Shopee ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง ซึ่งเป็นโปรใหม่สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาดูกันว่าราคาล่าสุดสำหรับ iPhone สอง รุ่นนี้ ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นสามพันสองร้อย บาท ลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นส องพันสองร้อย แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนลูกค้า ดี แท็ก อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นสามพันสองร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า พิเศษนะครับซื้อวันนี้มีส่วนลดหรือว่ารับส่วนลดเพิ่มอีก สองพัน บาทเลยนะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ต้องบอกว่าราคาน่าซื้อแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้ถึง สองพัน บาท ส่วน iPhone สิบหก Pro Max นะครับจากทางด้านค่าย ดี แท็ก เหมือนกัน ราคาเครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือน ลูกค้า ดี แท็ก แบบรายเดือนนะครับอายุการใช้งาน เก้าสิบ วัน ซื้อได้ที่ราคา สี่หมื่นสองพันสองร้อย รวมถึงคนที่อยากจะเปิดเบอร์ใหม่นะครับก็ราคาเท่ากัน ส่วนลูกค้า ดี แท็ก ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับซื้อได้ที่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลูกค้า ดี แท็ก อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max จาก ดี แท็ก ซื้อวันนี้ลดเพิ่มให้อีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ถ้าในที่สนใจนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะสอบถามส่วนลดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก Shop ทุกสาขา หรือว่าศูนย์ True ดี แท็ก นะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ส่วนถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับความจุก็มี สี่ ความจุ ส่วน iPhone สิบหก Pro Max นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับเหลือ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สาม ความจุ วิธีการสั่งซื้อนะครับทั้ง iPhone 16 Pro แล้วก็ iPhone 16 Pro Max ท่านสามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ ais นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปซื้อด้วยตัวเอง อยากจะไปสอบถามด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro ลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับเมื่อสมัครหรือว่ามีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นสาม สามพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นสามพันสองร้อย ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้น ส่วน iPhone สิบหก Pro Max นะครับจากทางด้านค่าย True เหมือนกันสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกค้าใหม่นะครับราคา สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคาเท่ากันคือ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โปร แปดเก้าเก้า ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดนะครับขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเหมือนกันท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone สิบหก Pro แล้วก็ iPhone สิบหก Pro Max นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ